สวัสดี ข่าวข้นๆ คนเข้มๆ เต็มไปหมด บ้างก็เล่นไปตามบทตามหน้าที่ บ้างก็เล่นจนเกินบทเกินพอดี บ้างก็เล่นให้ฟรีๆอยากร่วมวง ก็ด่าทอล่อกันจนมันหยด ไม่ลาลดเล่นบทแรงหวังแสงช่วย หลายหลายคนเล่นเพราะหวังหาทางรวย โหนกระแสดูทางมวยเอาตามใจ สังคมไทยในยามนี้เกิดกลียุค แล้วจะหาความสุขได้ที่ไหน สุดสงสารบุญปลูกลูกหลานไทย นับแต่เกิดก็จำใจและจำทน ครั้งอดีตจอมพลสฤษดิ์คิดและหวัง ประกาศก้องเสียงดังมีเหตุผล งานคือเงินเงินคืองานสร้างสรรค์ตน สังคมชาติประชาชนต้องพ้นทุกข์ น้ำไหลไฟสว่างหนทางดีมีงานทำ เป็นหนึ่งคำคมคำเพื่อสันสุข คนในชาติมีงานทำจะไม่ทุกข์ ไม่นั่งเหงาเจ้าจุก รอผลบุญ นโยบายชัดเจนเป็นตัวชี้ ความอยู่ดีกินดีที่อบอุ่น มีงานทำมีรายได้คือต้นทุน ไม่ต้องรอขอพึ่งบุญจากใครแข่ นโยบายเสรีนี่โน่นนั่น เอาไงเอากันไม่หวั่นไหว ขอให้ดีมีคุณหนุนคนไทย เกียรติศักดิ์ศรีดำรงวินัย ให้เจริญครูเล็กลำปาง วรรณกรออนไลน์ จงอยู่ในปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตย่อมดีตามมา เงินกับเวลามีค่าต่างกัน เงินมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไรเรายังไม่รู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่เราไม่รู้เลยว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ